ทอดเปาะเปี๊ยะจ้าทุกคน เปาะเปี๊ยะพี่น้อง ทอดอีกรอบสองพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ห่อเองเฮ็ดเองพี่น้องทอดเอง กินเอง ใส่ก็มีวุ้นเส้นกับเอ่อ เพื่อนยังล่ะ กะหล่ำปีแครอทพี่น้องใส่เห็ดหอมจักหน่อย อืมเห็ดหลายเติบพี่น้องจ้ะ ทอดได้สองเทื่อจ้ะ ไฟกลางๆเด้อจ้ะพี่น้องเด้อนี่นี่แล้วเลยพี่น้อง อันนี้แล้วแล้ว นี่คือทอด กรอบกรอบอ่ะ น้ำจิ้มไก่ก็ได้พี่น้องหรือน้ำจิ้มบ๊วยก็ได้แล้วแต่คนมัก บ๊วยก็แซ่บพี่น้อง เบิ่งสีสันมันก็แซ่บบ่ กลับด้านก็เด้อพี่น้อง ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆพี่น้องเพราะว่าเราใส่น้ำมันบ่หลาย ใส่น้ำมันน้อยๆ กระทะเรามันใหญ่พี่น้อง <laughs> กระทะน้อยเราบ่มี เราบ่ได้อันนั้นเนาะ ให้มันกรอบๆพี่น้องค่อยๆทอด กรอบๆร้อนๆน่ะแซ่บพี่น้อง เห็ดหอมเลยดำๆ มาเด้อพี่น้อง น้ำมันเกียงมันน้อยยังบ่ใส่น้ำมันหลาย แล้วแล้วพี่น้องเอาขึ้นเรียบร้อย สะเด็ดน้ำมันจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ค่อยๆจัดจานพี่น้องจ้ะ แล้วเรียบร้อยพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ เปาะเปี๊ยะไส้วุ้นเส้น กับไส้กะหล่ำพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องจ้ะ ตอนเฮ็ดก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย